พวกพิซซ่านี่คือไม่ได้ทำ freeze นะคือทำสดๆเลยทำสด
ส่งให้เต็มเลยนะ
บอกมาให้หมด
ๆไม่เหมือนไม่เหมือนตามที่เขาตามพิซซ่าหรือร้านอะไรนะพวกเขาจะทำแล้ว freeze ไว้แล้วมาถึงก็มาเวฟ
ร้านเชิญแตม
มันต้องเร็วมันต้องเร็ว
อ้าวนู่นให้ดูนู่น
ยิ้มยิ้มมาหัวเข้ามาด้วย
หัวเข้ามาตรงกลาง
แล้วต้องเงียบด้วยเหรอ
เข้ามา
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปติดบัตรประชาชนนะ
ให้มันรู้นะ
เออทำเป็นนั่งนิ่งเงียบอย่างเดียว กลัวเสียงรบกวนคลื่น
เสียงเข้า
นะ ว่ามาทุกคนนั่นแหละ
ไม่ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆเดินเข้ามา
เอาเถอะ
อะไร
อะไรที่มีในครัวก็ทำออกมาเรื่อยๆแล้วกัน
เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้
อ๋อ
เออหากินอาหารฝรั่งบ้างอันนี้คือปูมา
อันนี้ค่อย
น้ำให้ก็ได้
ที่สี่อะไรที่มี
นะ
เขามีใครสั่งล่ะ
ฮะ ไม่ได้ไลฟ์
น้ำโซดา
ยังไม่ได้ไลฟ์
บลูเบอร์รี่
กำลัง เพิ่งมาถึงอะกำลัง กำลังลองดูก่อนว่ามันยังไงอยู่
น้ำ
สัญญา สัญญามันอ่อนว่าเดี๋ยวดูก่อน
เอ้ยมีเน็ตที่นี่